สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องโบตี้ เอ้ยไม่ใช่นะคะ มาพบกับช่องกันเนอร์โบตี้นะคะ วันนี้นะคะ น้องจะมาตีลังกานะคะ ทุกคนนี่ ไหนตีให้เพื่อนๆโชว์หน่อย เออตีหน่อยตีหน่อยบีบอยบีบอย เออเก่งเก่งเก่งเอาอีกครั้งเอาอีกครั้งเอาอีกครั้งลองไปสิครับ ชื่อกันเนอร์นะคนนี้ พี่อะพี่ลืมบอกเลยว่าพี่ชื่อโบตี้ อายุ6 ขวบนะคะ เกิดวันที่ 24 เมษายนนะคะ 2500 2500 2005
โอ้
2056 2056 นะคะ
ไม่เป็นไร
ชื่อจริงชื่อเด็กหญิงณัฐิยาศรีสวัสดิ์นะคะ
ไม่เป็นไร
เรียนอยู่ชั้นป.1/1
มา
เรียนอยู่โรงเรียนเซนต์ยอแซฟสกลนครนะคะ จะย้ายโรงเรียนไปที่
นี่เอาหัวใส่หมอนแล้วก็ตีลังกาเลยเนี่ยเอาใส่หมอน
ใช่ค่ะ เอาหัวใส่หมอนเลย อันนี้พี่ออยนะคะ ได้อยู่ชั้นป .5/1 โอ๊ยไม่ได้
เอาตีลังกาตรงนี้
ในเตะบอลโชว์หน่อย
มามาโบออกออกเอาถือกล้องไปตรงนู้น
นี่นะคะทุกคนเด็กน้อย <laughs> ต้องให้พี่ช่วยหัวโหมกด้วยครั้งหนึ่งนะคะทุกคน เออครั้งนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เออ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ เป็นเสียงของพวกน้องนะคะ นี่นะคะ นี่ แค่วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายพวกเพื่อนหน่อยเร็ว บ๊ายบายเพื่อนๆหน่อย